SABAYDI ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບູຮານເພິ່ນເຄີຍກ່າວໄວ້ ພໍ່ແມ່ຮັກລູກນີ້ສະເໝືອນດັ່ງດວງຕາ ຮັກບໍ່ລາລືມໄລຊົ່ວພຽງພໍໜ້ອຍ ຫົວໃຈຕິດຫ້ອຍຄອຍຄອງປອງລຳ ຄຳໃດດີງາມເລີດລ້ຳ ນຳປ້ອນປ່ອນໃສ່ໃຈລູກແກ້ວເອີຍ ລູກທີ່ດີຕ້ອງຮ່ຳຮູ້ສູ່ເຜົ່າວົງຕະກູນ ຄຸນບິດາມານດາເທີດທູນເອກອ້າງ ກະຕັນຍູເສີມສ້າງຄວາມດີດາແຕ່ງ ມີແບ່ງສຸກຊ່ວຍຊ້ວນ ບໍ່ດວນດື້ລ່ວງເກີນຊັ້ນແລ້ວ. ກາບສຸກ SABAYDI ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ແລະຊ່ວງນີ້ໃນວາລະຖີຂຶ້ນປີໃໝ່ ພວກລູກຫຼານທັງຫຼາຍ ທັງຜູ້ຢູ່ໄກແລະຜູ້ຢູ່ໃກ້ ກໍຢ່າລືມມາຂໍສົມບັດສົມມາ ແລ້ວກໍມາຂໍບຸນຂໍຄຸນນຳຜູ້ມີພະຄຸນທັງຫຼາຍຂອງເຮົາ ໃນວາລະຖີຂຶ້ນປີໃໝ່ ຂໍໃຫ້ທຸກໆທ່ານຈົ່ງສຸກລ້ຳເລີດ ອາຍຸຍືນຍາວໝັ້ນໝື່ນປີ ຄູ່ສູ່ຄົນດ້ວຍເທີ້ນ. ຄຳສົມບັດສົມມານ້າບ່າວນ້າສາວໃນວາລະຖີຂຶ້ນປີໃໝ່ ຫຼັງຈາກທີ່ລູກຫຼານແຕ່ງຂັນຫ້າມາແລ້ວ ກ່ອນທີ່ຈະໄປກ່າວຄຳຂໍຂະມາ ລູກຫຼານທັງຫຼາຍກໍກາບຜູ້ມີພະຄຸນນັ້ນສາມເທື່ອ ແລ້ວກໍຍໍຂັນໃສ່ຫົວ ແລ້ວກ່າວຄຳຂໍຂະມາວ່າດັ່ງນີ້ ສາທຸ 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 ເອີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ງາມຍາມດີ ວາລະຖີຂຶ້ນປີໃໝ່ ພວກລູກຫຼານທັງຫຼາຍໄດ້ມີຂັນດອກໄມ້ມາຍົກຂຶ້ນພຽງຕາ ໄດ້ມີຂັນສົມມາມາຍົກຂຶ້ນພຽງເກົ້າ ເທົ້າໃສ່ຫົວຂໍກົ້ມກາບເພື່ອຂໍຂະມາ ຕໍ່ນ້າບ່າວນ້າສາວຜູ້ປະເສີດ ຖ້າຫາກວ່າລູກຫຼານຫາກໄດ້ເຮັດຜິດພາດພັ້ງ ໄດ້ໄປບໍ່ຊ່າງຍ່າງບໍ່ງາມ ໄດ້ປະພຶດໃນທາງທີ່ບໍ່ຊອບ ໄດ້ຕອກຖ້ອຍຖຽງຄວາມ ໄດ້ຖິ້ມກະບຸງກາຍໜ້າ ໄດ້ຖິ້ມກະຊ້າກາຍຕາ ທາງຕໍ່ໜ້າແລະລັບຫຼັງ ໂດຍເຈດຕະນາກໍດີ ແລະບໍ່ເຈດຕະນາກໍດີ ເຮັດໃຫ້ນ້າບ່າວນ້າສາວເສຍອົກຕົກໃຈນ້ຳຕາອອກ ດ້ວຍຄວາມຜິດພາດພັ້ງເຫຼົ່ານີ້ ມື້ນີ້ລູກຫຼານທັງຫຼາຍຈຶ່ງໄດ້ມາປະກາດໄຂກ່າວຄຳຂໍຂະມາ ຂໍໃຫ້ນ້າບ່າວນ້າສາວຈົ່ງໄດ້ໂປດອະໂຫສິກຳໃຫ້ແກ່ລູກຫຼານດ້ວຍເທີ້ນ ແລະປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ລູກຫຼານຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນ ຂໍໃຫ້ນ້າບ່າວນ້າສາວຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ມີສຸຂະພາບທີ່ແຂງແຮງ ທຳມາຄ້າຂາຍໃຫ້ຂຶ້ນໃຫ້ເກີນ ໃຫ້ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ ແລະໃຫ້ຢູ່ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ໄດ້ເຄົາລົບນົບໄຫວ້ດ້ວຍເທີ້ນ.
อ่าอยู่ดีมีแรงก้าวหน้าปีใหม่เด้ ไหลน้องท้องไหลเข้า บ่วกบ่ลง ไหลมาเทมาเด้อลูกเด้ออายุมันยืนมันยืน
ຫຼັງຈາກທີ່ສົມບັດສົມມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ລູກຫຼານກໍຜູກແຂນໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ ຫຼືພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ ເອື້ອຍອ້າຍ ແມ່ປ້າພໍ່ລຸງ ນ້າບ່າວນ້າສາວ ເພື່ອໃຫ້ເປັນສິລິມົງຄຸນໃນວາລະຖີຂຶ້ນປີໃໝ່ນັ້ນເອ ງ
ปีใหม่ ไอ้เกมนี่ อยู่ดีมีแฮง เฮียนเก่งๆเซ็งให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายฮวดใดก็ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เจ ลูกเดตุกก็มาให้อีแม่มันเหรอแม่
กระเป๋าแล้วค่ะลงกระเป๋าลง
เออห้าสิบนะฮะ
เด้อตุนนเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่ลูกหลานมามัดก็ขอถึงให้ ตู้อยู่ดีมีแฮงอายุมันขวัญยืน หาเงินหาคำก็ให้ได้ขายค้าขายของดีๆเด้อตู้เด้อ
อืม
เอาตุลาก็ได้ เด้อตุลาปีใหม่ฟ้าใหม่ของตุลาอยู่ดีมีแฮงมีโชคมีลาภ อายุมันขวัญยืนเด้อ คำหนึ่ง สองสาม
อ้าวหดเลยหดเลย พุ่นนะลูกหลานตุนุนพุ่นนะเต็มห้านเลยนี่นะพุ่นนะ
SABAYDI พี่น้องเอ๋ย สุขีมั่นเสมอมันเครือไม้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสุมี ขอให้ทุกท่านจงโชคดีในวาระถีขึ้นปีใหม่ ปากนำท้าวให้ท้าวอ่อนหา ปากนำพญาให้พญาอ่อนฮัก ให้ทุกท่านได้ตามใจมักใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการ ให้อยู่ดีมีแฮงแข็งดังฟ้ากล้าดังดวงตะเวนแด่ก็ขานเทินกล่าวสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปโมสุขูสุคนพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็อยู่ในต่างแดน กลับมาพบมาพ้อกับจันสุขสาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้จันสุขเองก็มีคำอ่าขอขมาหรือว่าคำขอสมบัติสมมานำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องไปได้รับฟังคือเก่าคือเดิม และเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นอ่าวันบุญปีใหม่ลาวเฮานั่นเอง ฮีตบ่ให้หมองคองบ่ให้เศร้า ซึ่งการขอขมาหรือว่าการขอสมบัติสมมานี่ ซึ่งเป็นฮีตเป็นคองและเป็นธรรมนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนลาวเฮา และก็ช่วงวันบุญปีใหม่เพื่อบ่ให้หลงให้ลืมผู้มีพระคุณทั้งหลายของเฮา ลูกหลานก็อย่าลืมเก็บดอกไม้ดอกตอกมาสมบัติสมมา แล้วก็มาขอบุญขอคุณนำผู้มีพระคุณทั้งหลายของเฮานั่นเอง คือการสมบัติสมมาเนาะซึ่งเป็นฮีตเป็นคองและเป็นธรรมนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนลาวเฮาซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายจนมาฮอดปัจจุบันจนมาฮอดลูกฮอดหลาน แล้วนะการขอสมบัติสมมานี่เนาะซึ่งว่าเพิ่นจะเฮ็ดวันบุญปีใหม่ลาวหรือว่าบุญปีใหม่สากล หรือว่าอาวันศีลวันพระเนาะก็สามารถเฮ็ดได้เช่นเดียวกันในการขอขมาขอสมบัติสมมาต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อตู้แม่ตู้ เป็นเอื้อยเป็นอ้ายเป็นน้าบ่าวน้าสาวหรือว่าเป็นผัวก็สามารถสมบัติสมมาได้เช่นเดียวกัน แล้วนอกจากนี้เนาะอ่านอกจากวันบุญปีใหม่บ่ว่าจะเป็นบุญปีใหม่ลาวบุญปีใหม่อ่าหรือว่าปีปีใหม่อ่าสากลเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือว่าวันศีลเนาะวันศีลเฮาอยากสมบัติสมมาก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วหลังหลังปีใหม่เนาะหลังปีใหม่หรือว่าผู้ใดที่ว่าบ่ทันสมบัติสมมาช่วงปีใหม่เนาะหลังปีใหม่ก็สามารถเฮ็ดได้เช่นเดียวกันเนาะเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนของปีใหม่อ่าแล้ววันบุญปีใหม่อ่าช่วงบุญปีใหม่บางคนบ่มีเวลาบ่ได้เฮ็ดบ่ทันจังซี่ก็แล้วปีใหม่ก็สามารถเฮ็ดได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนที่เพิ่นขอกันเข้ามาเพิ่นอยากให้เว้าเกี่ยวกับขันธ์ห้าบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะแล้วเพิ่นก็อยากฮู้และอยากเอามาเว้าให้ฟังว่าในขันธ์ห้านั้นมีหยังแน่เนาะเพื่อว่าบางคนที่ว่าบ่เคยเฮ็ดแล้วก็อยากเอาไปปฏิบัติ อยากเอาไปนำใช้ให้ถูกต้องอยากให้จันสุกนั้นมาเว้าตื่มอีกเนาะ และเนาะพี่น้องอยู่ในขันธ์ห้าก็จะมีเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่ ดอกไม้เราจะเอาดอกพุดหรือว่าดอกดาวเรืองก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่มีก็อาจจะใช้เป็นดอกมะลิหรือว่าดอกไม้สีขาวก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วเทียนเราก็จะใช้สีเหลืองหรือว่าสีขาวก็ได้เช่นเดียวกันแล้วแล้วก็จะมีใบตองรองคือจั่งในรูปนี้เนาะพี่น้องอ่าแต่ว่าผู้ที่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะยังบ่เคยเฮ็ดเนาะและก็อยากจะเฮ็ดและอยากให้จันสุขหันมาเว้าตื่มว่าในขันธ์ห้านั้นมีหยังแหน่ก็จะมีเทียนห้าคู่แล้วก็ดอกไม้ห้าคู่ เทียนนี่เราจะใช้เป็นเทียนสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ และดอกไม้เด้ดอกไม้นี่ก็จะเป็นดอกพุดหรือว่าดอกดาวเรือง หรือว่าถ้าเราหาบ่ได้เราก็จะเอาดอกไม้สีขาวก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อ่าก็จะมีผ้ามีแพรเนาะที่เราจะนำมาสมบัติสมมา แล้วก็จะมีเงินเนาะเงินน้อยน้อยหลายแล้วแต่ว่าลูกหลานหามาได้มีใส่เนาะเพื่อให้เป็นสิริมงคลและเพื่อให้เป็นการขอขมาและก็ขอบุญขอคุณนำผู้มีพระคุณทั้งหลายของเฮานั่นเองพี่น้องพ่อแม่เพิ่นคือพระในบ้านเพิ่นคือพระในเฮือนในซานเพิ่นคือเพชรเม็ดงามเพิ่นคือดวงแก้วที่ว่าประเสริฐ เพราะฉะนั้นลูกหลานช่วงวาระถีขึ้นปีใหม่เพื่อบ่ให้เป็นการหลงการลืมในบุญในคุณของเพิ่นลูกหลานก็อย่าลืมเก็บดอกไม้ดอกตอกมาขอสมบัติสมมาแล้วก็มาขอบุญขอคุณนำเพิ่นนั่นเอง แล้วก็มีหลายๆคนให้ความสนใจเกี่ยวกับปึ้มอวยพรเนาะพี่น้อง และเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นปึ้มคำอวยพรต่างๆเนาะปึ้มอวยพรต่างๆนี่ก็จะมีคำขอสมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ຂໍສົມບັດສົມມາຜູ້ເປັນຜົວ ແລະຄຳອວຍພອນຕ່າງໆ ແລະ ອ່າ ຢູ່ໃນປຶ້ມນີ້ບົດຈະຍາວເນາະ ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດມັກສັ້ນບໍ່ຢາກເວົ້າຍາວເນາະ ກໍສາມາດຫຍໍ້ຫຼືວ່າຄັດຈ້ອນເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຈົດໃສ່ເຈ້ຍ ແລ້ວເວລາຂໍສົມບັດສົມມາເຮົາກໍເວົ້າຕາມນັ້ນກໍໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນ ເປັນສິລິມົງຄຸນເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ແລະກໍຢູ່ໃນບົດຂໍສົມບັດສົມມາຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ນີ້ ເຮົາໃຊ້ນຳກັນໄດ້ເນາະ ໃຊ້ໄດ້ທັງພງພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ ເອື້ອຍອ້າຍແມ່ປ້າພໍ່ລຸງນ້າບ່າວນ້າສາວນີ້ໃຊ້ບົດດຽວກັນໄດ້ເນາະ ຄືຈັ່ງຈັນສຸກເວົ້ານີ້ ວ່າຕົວນີ້ນີ້ແມ່ນຂອງນ້າບ່າວນ້າສາວເນາະ ຄວາມຈິງກໍເປັນຕົວບົດສົມມາພໍ່ແມ່ຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍປ່ຽນຈາກພໍ່ແມ່ເປັນນ້າບ່າວນ້າສາວ ເປັນພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ ເປັນເອື້ອຍອ້າຍແມ່ປ້າພໍ່ລຸງຈັ່ງຊີ້ກໍໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນ ຖ້າຜູ້ໃດມັກສັ້ນເນາະ ຄືຈັ່ງຈັນສຸກເວົ້ານີ້ທີ່ວ່າບົດບໍ່ຍາວປານໃດ ເຮົາກໍສາມສາມາດເນາະ ສາມາດຫຍໍ້ຫຼືວ່າຄັດຈ້ອນເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ເພື່ອວ່າບໍ່ໃຫ້ເວົ້າຍາວຈົນເກີນໄປ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນບົດນີ້ຈະຍາວ ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດບໍ່ມັກຍາວປານໃດກໍສາມາດຄັດຈ້ອນເຂົ້າມາໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດສົນໃຈກໍສາມາດຂຽນຫາຈັນສຸກໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າຈະຝາກເບີໂທໄວ້ຢູ່ຕຢູ່ທີ່ຄອມເມັນເນາະ ຫຼືວ່າໃຕ້ຄລິບກໍໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນ ແລະເນາະພີ່ນ້ອງ ການຂໍສົມບັດສົມມາບໍ່ແມ່ນແຕ່ຊ່ວງວັນບຸນປີໃໝ່ ຫຼືວ່າວັນບຸນປີໃໝ່ລາວ ບຸນປີໃໝ່ສາກົນ ຫຼືວ່າວັນສິນວັນພະ ຫຼືວ່າວັນອື່ນໆ ກໍສາມາດເຮັດໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ຫຼືວ່າເດືອນນີ້ເນາະ ເດືອນນີ້ກໍຍັງຢູ່ໃນເດືອນຂອງປີໃໝ່ ຫຼັງປີໃໝ່ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຊ່ວງບຸນປີໃໝ່ລາວບໍ່ທັນຈັ່ງຊີ້ກໍຫຼັງປີໃໝ່ກໍສາມາດເຮັດໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ເພື່ອໃຫ້ເປັນສິລິມົງຄຸນແກ່ເຮົາແລະຄອບຄົວນັ້ນເອງ ແລ້ວກໍຈະມີການຂໍສົມບັດສົມມາຜູ້ເປັນຜົວເນາະ ຜູ້ເປັນຜູ້ຍ່າຜູ້ຍິງເນາະ ກໍຢ່າລືມແມ່ເຍົາແມ່ເຮືອນກໍຢ່າລືມເນາະ ແຕ່ງຂັນມາຂໍສົມບັດສົມມາຜູ້ເປັນຜົວ ເມື່ອເວລາເຮົາໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຮ່ວມກັນເຮັດຈັ່ງໃດເຮົາຊິໄດ້ຄອງຄູ່ຄອງຮັກ ໃຫ້ເປັນຜົວຮັກເມຍແພງ ເປັນຜົວຮັ່ງເມຍມີ ເພາະສະນັ້ນຜູ້ເປັນເມຍກໍຢ່າຫຼົງຢ່າລືມ ຢ່າລືມແຕ່ງຂັນຫ້າມາຂໍສົມບັດສົມມານຳຜູ້ເປັນຜົວເຊັ່ນດຽວກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແລະເນາະ ອ່າ ລູກຫຼານເນາະ ຊ່ວງວັນບຸນປີໃໝ່ ລູກຫຼານຜູ້ໃດເຮັດ ລູກຫຼານຜູ້ນັ້ນໄດ້ ລູກຫຼານຜູ້ໃດທີ່ວ່າປະຕິບັດຕໍ່ພໍ່ຕໍ່ແມ່ຕໍ່ບິດາມານດາ ຕໍ່ແມ່ປ້າພໍ່ລຸງຕໍ່ເອື້ອຍອ້າຍຕົນເອງໄດ້ ລູກຫຼານຜູ້ນັ້ນກໍຈະປະສົບແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ເກີດຄວາມຮົ່ມເຢັນຜາສຸກໃນຊີວິດຄອບຄົວນັ້ນເອງ ແລະເນາະພີ່ນ້ອງ ຊັ້ນມາຮອດນີ້ເນາະ ຈັນສຸກເອງຫວັງວ່າຄລິບນີ້ຄົງຈະສ້າງຄວາມສຸກ ແລະເປັນປະໂຫຍດໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍບໍ່ຫຼາຍກໍນ້ອຍ ຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວເຫັນວ່າຄລິບນີ້ດີແລະມີປະໂຫຍດ ກໍຢ່າລືມແບ່ງປັນໄປໃຫ້ຄົນທີ່ທ່ານຮັກໄດ້ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມນຳ ສຳລັບມື້ນີ້ຈັນສຸກຂໍລາໄປກ່ອນ ແລ້ວພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນເທື່ອໜ້າ ສຳລັບເທື່ອນີ້ SABAYDI ຮີດບໍ່ໃຫ້ໝອງ ຂອງສິບສີ່ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຖິ້ມປະ ວັນພະບໍ່ໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນລືມໄລ ລູກຫຼານຢ່າລືມເກັບດອກໄມ້ ກາບໄຫວ້ບິດາມານດາ ເຈົ້າຜູ້ເປັນພັນລະຍາ ຢ່າລືມແຕ່ງຂັນສົມມາ ຜົວແພງຂອງເຈົ້າແດ່ເດີ້.
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.